วันนี้เราจะทำอะไรกันครับพี่บี
ค่ะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่เอนะคะ แล้วก็อาจารย์พฤฒิพลนะคะ ว่าจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแผ่นครั่งค่ะ ซึ่งคลิปตัวเนี้ยจะไปใช้ประโยชน์ในวันครบรอบวันวิทยุแห่งวิทยุไทยวันที่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงเนี่ยค่ะวันศุกร์ของสถานีวิทยุทางทางสวททางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอ่ะก็ได้จัดทำรายการพิเศษขึ้นมา
อ๋อครับ
ใช่ค่ะทำเป็นออนไลน์หน้าเพจของของทาง Radio Thailand เนี่ยนะคะเขาก็ทั้งวันเลยค่ะก็จะมีผังของการจัดทำกิจกรรมโดยการเชิญ
ครับ
ผู้ที่มีความรู้ด้านต่างๆเกี่ยวกับวิทยุรวมถึง
อืม ครับ
ดีเจ รุ่นเก่าหรือ
อ๋อที่เคยจัดรายการ
ที่โอ้โหที่ทรงคุณค่าที่เรารู้จักกันหลายๆสาขาทั้งลูกลูกทุ่งเพลงสากลดังๆเยอะมากแล้วก็แล้วก็มีการพูดถึง behind the scene ของคนทำรายการวิทยุ
อ๋อ
ว่าเบื้องหลังจริงๆมันมีความยากยังไงแล้วมีความสนุกยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีการปรับผังเขาก็จะทำทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันนี้นี่คือส่วนหนึ่งเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของงานนี้ก็คือว่า
ครับ อ๋อ
จากแผ่นครั่งสู่การกระจายเสียงในยุคดิจิทัลเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างทางมันมีเรื่องราวเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ ครับ
ก็ได้มาเล่าคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของแผ่นครั่งค่ะ
ครับที่เชิญมาแล้วมีใครบ้างครับที่พอจะยกตัวอย่างได้บ้าง
ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ มี ถ้าเป็น ที่ผ่านมามีวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ก็จะมีพี่นิดชมฉายอรุณฉาน
อ๋อครับ ครับ ครับ
ท่านเป็นอดีต หัวหน้าวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็ท่านก็เป็นนักร้องในยุคตั้งแต่ใกล้ยุคก่อนเลยเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็จะมาเล่าบรรยากาศให้เราฟัง
และเห็นมีวงดนตรีไทยมาเล่นด้วยใช่ไหมครับครับ
อ่าใช่อันนั้นก็จะเป็นการแสดงชุดพิเศษที่มีวงดนตรีไทยของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยค่ะได้อ่ามีการจัดทำอาเสรวาทขึ้นมาในวันเฉพาะวันพิเศษนี้นะคะแล้วก็
อา
ก็มีวงดนตรีไทยมาบรรเลงที่นี่ให้เข้าบรรยากาศในห้องแผ่นครั่งของเราค่ะ
อ๋อครับ
ท่านผอ.จันยา ก็ บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทุกๆปีจะมีการจัดงานที่สถานีวิทยุกระจายเสียงอยู่แล้วแต่พอเป็นสถานการณ์โควิดปุ๊บก็
อ๋อครับ ครับ
ทุกทีจะมีการเชิญเข้ามาใช่ไหมคะในพื้นที่แต่พอปีนี้พอมีมีสถานการณ์โควิดปุ๊บก็อ่ะเนื่องด้วยต้องหยุดทำกิจกรรมในพื้นที่ก่อนแต่เพื่อในความสำคัญของการจัดกิจกรรมเรายังมีอยู่ทุกๆปีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออ
อ๋อครับ ครับ
ก็ได้หารือกันว่าเออน่าจะทำกิจกรรมอะไรพิเศษกันแต่ทำยังไงให้ให้ให้คนได้เห็นถึงความสำคัญของวิทยุเงี้ยค่ะ
ๆรูปแบบไหนครับ ครับครับซึ่งตอนนี้เราได้เอ่อปรับห้องพิพิธภัณฑ์และจดหมายเหตุเป็นห้องส่งสตูดิโอมาแล้วนะครับมีหลายมุมมากนะครับ
<laughs> สตูดิโอน้อยๆ <laughs> เดี๋ยวค่ะก็ก็เป็นเป็นยืดหยุ่นได้อะค่ะก็ก็อยากให้แบบใช้ประโยชน์ได้หลายๆมุมแล้วก็
ครับ ครับ
มีชีวิตกลับมามีชีวิตอีกอย่างอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่เคยเล่าให้พี่เอฟังว่าจะพยายามให้ให้ให้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดตอนนี้ถึงถึงยังไม่ได้เปิดเป็นทางการแต่ก็เมื่อมีวาระที่เป็นประโยชน์และใช้สอยได้ก็เต็มที่เลยค่ะทางพิพิธภัณฑ์เราก็ยินดี
อ๋อครับ ครับ เพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เราต้องไปติดตามในเพจไหนอะไรครับพี่บี
ในเอ่อเท่าที่เอ่อเท่าที่ทราบนะคะทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยก็จะจะเผยแพร่ทางเพจหลัก ทาง Radio Thailand สวทค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ตรงนั้นน่าจะมีลิงก์เชื่อมโยงอยู่มันเป็นหน้าเพจของของสถานีอะค่ะ
น่าจะมีรันทั้งวันเลยนะครับ
ใช่ค่ะก็ตามที่กระจายผังเนี่ยตั้งแต่เช้ามาเลยค่ะมีอาเสรวาทมีสนทนาช่วงที่ช่วงช่วงที่เป็นประวัติของกรมประชาสัมพันธ์วงกลมอะนะคะ
อ๋อครับ ๆ ครับ
ดนตรีกรมประชาสัมพันธ์มีสารคดี
อ๋อครับ
ของวันวันวิทยุเอ่อวันวิทยุแห่งเอ่อวิทยุไทย
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ต่อมาก็เป็นช่วง talk talk ที่หนึ่งเป็นเอ่อเป็นเป็นกลุ่มพี่ๆที่เป็นนักจัดรายการรุ่นเก่าคุณจันทาชัยนาม
อ๋อ ครับๆ
เอ่อพี่สุทัศน์
ครับ
แสวงรุธิธรรมคุณสุดผุษชาโทนวนิก
อ๋อ ครับ ๆ
คุณ คุณเคนสองแคว
อ๋อครับ
เอ่อพี่อีกท่านหนึ่งคุณ สุเมธ
ครับ
เออธเนศขอโทษค่ะคุณธเนศ
อ๋อ ครับ
ก็ทุกท่านจะมาเล่าแบบมาแชร์ประสบการณ์คนทำงานวิทยุสมัยที่ยังเป็นอนาล็อกกัน
ซึ่ง
โดยเฉพาะพี่พิญโย
อา
ลุงสมัยก็จะเป็นผู้ที่แบบ
อ๋อ ครับ
กว้างขวางก็ก็สามารถก็ก็จะเชิญแขกผู้ผู้ที่มีประสบการณ์ที่จะมานั่งคุยคุยให้เราฟัง
อา ครับซึ่งเราบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยสนุกสนาน
ครับ ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกประมาณ สิบสอง นาทีครับ <chuckles> เราจะ
<laughs>
เอ่อ ได้ความกรุณาจากคุณพฤฒิพล ประชุมผลนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องแผ่นเสียงครั่ง
โอ้ดีใจมากเลยค่ะดีใจมากๆเพราะว่าจะได้ฟังข้อมูลแล้วก็อีกอย่างนอกจากงานวันวิทยุไทยแล้วเนี่ยเราจะมีข้อมูลที่เป็นของแผ่นครั่งเนี่ยค่ะเราจะทำ
อ๋อครับ
เชิงข้อมูลเชิงเชิงเป็นวิดีโอคลิปอีกหนึ่งคลิปหนึ่งเพื่อมาปล่อยในพิพิธภัณฑ์ต่อไป
อ๋อครับ
ซึ่งจะมาประกอบให้เห็นในอนาคตต่อไปนะคะซึ่งเป็นเชิงลึกของแผ่นเสียงครั่งค่ะ
ได้ครับ ได้ครับหลาย ๆ คลิปก็ได้ครับพี่บีบอกมาเลยยินดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับ จากคุณพฤฒิพลประชุมผลนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ซึ่งก็ท่านก็ถ้าในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะรู้จักท่านในนามของ
ครับ
เอ่อ ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยใช่ไหมครับ คุณพฤฒิพลครับ
ก็ผันตัวเองมาดูแลเรื่องของการชำระประวัติศาสตร์ พัฒนาการของชาติไทยเป็นตัวแล้ว
ครับ ก็ถือ
นะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยมันมีผิดเยอะแยะผิดมากมาย
ครับ
นะลองใช้คำว่าเขาว่ามาเขาบอกมาอ้างลักษณะนี้ซะเยอะนะครับเราก็ต้องเอาหลักฐานริงๆมาชำระกัน
อ๋อ ครับแต่ด้านหนึ่งครับคุณพฤฒิพลถือว่าเป็นผู้ที่ มีความรู้แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานเสียงในประเทศไทยมากมายเลยครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับน่าจะเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วคุณพฤฒิพลได้เขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งเล่มนี้ครับถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญของประเทศชาติเลยที่ ว่าด้วยเรื่องของเครื่องเล่น แผ่นเสียงนะครับกำเนิดแผ่นเสียงของโลกแผ่นเสียงที่เข้ามามีบทบาทในการบันทึกเสียงในประเทศไทยครับซึ่งวันนี้แหละครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลักฐานเสียงหรือแผ่นเสียงครั่งที่อยู่ในประเทศไทยนี่ครับคุณพฤฒิพลครับอืม
จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องเล่นกระบอกเสียงเนี่ยมีเข้ามาที่สยามเนี่ยตั้งแต่รัชกาลที่ห้าแล้ว
อืมครับ
นะครับแล้วก็มีเพลงที่เกี่ยวเนื่องกับสยามเนี่ยและถูกบรรจุบันทึกอยู่ในกระบอกเสียงเนี่ยก็อย่างเช่นเพลงสยามิสปโทนะครับเป็นเพลงที่ นายพออีเก้นะครับหรือว่าพอเรียกพออีเก้เนี่ยนะครับได้ประพันธ์ให้กับพระองค์ท่านรัชกาลที่ห้าขณะเสด็จประพาสยุโรปและชาวเยอรมันเนี่ยนะซึ่งเหล่านี้มันคือ เราต้องเรียกว่าเป็น เป็นการอนุรักษ์ทางด้านสื่อเสียงนะครับและอยู่ในรูปแบบของตัวทั้งตัวฮาร์ดแวร์คือเครื่องเล่นกับตัวซอฟต์แวร์ตัวกระบอกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในช่วงรัชกาลที่ห้าซึ่งมันเกี่ยวโยงกันแล้วพอระยะเวลาที่มันนานขึ้นเนี่ยการระบมันระเหิดไงมันระเหิดออกมาจากตัวมันระเหิดออกจากไอ้ของแข็งไงที่เป็นกระบอกมันก็ร้าวปริมันก็ใหญ่ขึ้นปริใหญ่ขึ้นซึ่งขนาดกระบอกเสียงยังเป็นอย่างนี้นะแต่แผ่นเสียงครั่งนี้ไม่มีไม่มีปัญหาใดๆเลยเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าแผ่นเสียงครั่งเนี่ยจะเป็นวัสดุที่สามารถอยู่ได้อีกเป็นพันปีเลย
ครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเผื่อว่าเรามองถึงกระบอกเสียงที่คุณพฤฒิพลพูดถึงก็คือว่าร่องเสียงต่างๆก็จะเสียหาย
เสียหายครับคือต้องบอกว่าไม่สามารถเล่นได้เลยเพราะว่าเมื่อกระบอกมันบวมแล้วเนี่ยมันมันจะมีรอยร้าวทำให้ไอ้เข็ม sapphire เนี่ยมันลงไปแล้วเนี่ยมันกระแทกรอบเหมือนกับล้อรถยนต์ที่เราวิ่งไปตามทางซีเมนต์เนี่ยนะและซีเมนต์มันมัน crack อ่ะประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่เคย บันทึกจดหมายเหตุใดๆเลยนะอันนี้เป็นข้อข้อข้อสิเอาเอาเป็นแค่อย่างในปัจจุบันก็ตามในปัจจุบันเนี่ยหลายหลายกรณีเลยอย่างที่อาจารย์เอต้องขอบคุณอาจารย์เอนะครับที่มีช่อง YouTube เอระเหยใช่ไหมเอเอเอ
ใช่ครับ
เอเอลอยชาย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าลองโฆษณาประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งสิครับช่องอะไรนะครับ
ก็ช่องเอ้ระเหยลอยชายครับ ครับ
เอระเหยลอยชายใช่ใช่นะครับเอ่อตรงเนี้ยถือเป็นนิมิตหมายที่ดีของการเก็บอาร์ไคฟ์นะถึงแม้ว่าเราจะไปอินอยู่
ทาง YouTube ครับ
YouTube แต่ว่าเราแน่นอนเราไม่มีกำลังพอที่จะทำอาร์ไคฟ์ตัวเองหรอกซึ่งมันจะต้องใช้ระดับแบบอาจารย์โดมเลย
ครับ
คือจะต้องมีฐานเก็บข้อมูล Database คือคือมันจะต้องมหาศาลมากนะครับและมีเซิร์ฟเวอ ของตัวเองมหาศาลขนาดนั้นแต่นี่ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะฉะนั้น ย้อนกลับมาว่าเราเริ่มต้นเมื่อไหร่เนี่ยก็คือ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ โดยเฉลี่ยนะครับหลังจากที่มันมีการคาบเกี่ยวกันระหว่างยุคของกระบอกเสียงกับแผ่นเสียง
ครับ
เมื่ออีมีบาเลเนอร์เห็นแล้วว่าเออเราจะต้องทำอย่างไรก็ได้ที่บันทึกเสียงเพลงเนี่ยได้นานกว่ากระบอกเสียงกระบอกเสียงมันเต็มที่สามนาที
ครับผม
สามนาทีนะเพราะฉะนั้นอีมีบาเลเนอร์ก็บอกว่าและทำไมเราไม่ทำวัสดุใดที่มันมากกว่าสามนาทีเพราะฉะนั้นการบันทึกเสียงหน้าหลังเนี่ยมันเป็นไปได้
อืม อืมครับ
มันก็เลยเป็นที่มาของการบันทึกเสียงแบบแผ่นแตกใส่รถใส่ ไป นะแล้วก็ไปไกลๆต่างจังหวัดเนี่ยแล้วก็ไปเปิดเปิดแล้วก็เล่นแผ่นเก็บเงิน เขาเรียกว่านักขายเสียงเล่
คือไป
พวกนี้เนี่ย
ให้คนมาล้อมวงฟังเสียงกันเหรอครับคุณพฤฒิพล
ถูกต้องครับถูกต้องเพราะยุคแรกเนี่ยมีคนเชื่อว่ามันเป็นเสียงเหมือนกับเป็นเสียงผีหลอกอ่ะเหมือน
อืม
คืออาจารย์เอ๊ต้องเข้าใจนะคนเมื่อร้อยกว่าปีอยู่ดีๆได้ยินเสียงคนแต่ไม่เห็นหน้านี่มันก็โอ้โห
มันออกมาจากไหนก็ไม่รู้
ใช่ไหม
ครับ
ใช่และเราลองจินตนาการดูนะครับเวฟสามภายในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยอาจารย์เออยู่ตรงนี้จะมีอาจารย์เออีกคนซึ่งเป็นโฮโลแกรมเนี่ยไปสอนอยู่ที่มหาลัยถามว่าวันที่เราเจออาจารย์เอซึ่งเป็นโฮโลแกรมเนี่ยตอนนี้จะเกิดแน่นอนแล้วนะล้านเปอร์เซ็นต์ภายในสิบปีเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ทำใกล้จะสำเร็จแล้วและอาจารย์เอสอนอยู่ที่นี่เนี่ยแต่ไปทำรูปร่างหน้าตาที่นู่นได้แบบเป็นปกติเลยเนี่ยคนก็ต้องเข้าใจผิดอีกเหมือนกันว่าโอ้ยมันช่างน่ากลัวมันมีความน่ากลัวไงเห็นอาจารย์เออีกคนไปยืนตรงนั้นย้อนกลับไปร้อยปีที่แล้วอยู่ดีๆมีเสียงคนโผล่ออกมาจากเครื่องเนี่ยเป็นเราเราก็ขวัญเสียนะ
<chuckles> อืม ครับ อ้าว นี่ นี่คือกลุ่มแรก แล้วเขาฟังอะไรครับ
กลุ่มแรก
เขาฟังอะไรครับคุณพฤฒิพล
เออ กลุ่มแรกเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่ผมเสิร์ชดูนะชอบนิทาน
อืม ไม่ใช่เพลงนะ
ชอบนิทาน
เป็นนิทาน
นิทานครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยสยามยุคก่อนเนี่ยจึงบันทึกนิทานเยอะมากและที่สองคือเพลงแหล่ทั้งหลายเพลงแหล่สนุกสนุกนะครับแหล่ภาษาก็ขอโทษเถอะแต่ด่าน่ะมีสองคนเนี่ยใส่ด่ากันมันมากเลยนะส่วนเพลงเนี่ยถามว่านิยมไหมนิยมแต่ปัญหาของเพลงในเดิมคือมันต้องเป็นตับ
<laughs> มันยาว
แผ่นมันเอาไปไม่ได้ทีละสิบแผ่น นึกออกไหมบางทีเอาไปสิบแผ่นถือไปนะไปขายเสียงเล่ขายเสียงตายหาตกตกแตก
แตก
ตกแตกบางทีเหลือแปดแผ่นมันก็เปิดไม่ครบเปิดไม่ครบคนเรามันอรรถรสมันกำลังไปอยู่โอ้โหตายละยศแผ่นที่เจ็ดอยู่ดีๆมันตกแตกมันใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้น
คุณพฤฒิพลครับอืม
สมัยก่อนเนี่ยเขาก็เลยจะเน้นๆที่ว่าเอาแผ่นนิทานเพลงแหลมแล้วมันจบภายในแผ่นสองแผ่น
จบเลย ครับ
นั่นแหละสนุกมากครับคนสมัยก่อนเป็นแบบนี้
ครับ แล้วเวลาที่เรา ใส่ซองไปเนี่ย เรื่องหนึ่ง เอ่อ
ครับ
เอ่อ เพลงเป็นตับเนี่ยหลาย ๆ แผ่นเนี่ย เป็นอัลบัมเนี่ย
อ่า
นี่คือที่มาของคำว่าอัลบัมหรือเปล่าครับ?
ใช่นะผมว่ามัน